สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวาดภาพเคลื่อนไหวนะคะ วันนี้เรามาแนวแฟนตาซีนะคะ เราจะมาสอนทำให้หางเนี่ยขยับได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ เรากดมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลบหางค่ะ อย่าไปลบโดนเขานะดิ เราจะ เราสามารถทำให้มันขยับได้ทั้งหมด แต่วันนี้เราจะมาให้มันขยับแค่ปลายหางนะคะ วันนี้เรามาวาด เอ่อ มาวาดทำให้มนุษย์เงือกเนี่ยขยับได้นั่นเอง ตรงนี้นะคะ เอาความจริงแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มเฟรมเพิ่ม เพิ่มเฟรมได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้วาดง่ายมากขึ้น แต่อันนี้คือลืมที่ ลืมแยกเฟรมนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นั่นเอง โอเคค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะมาดูกันก็คือหลักการส่ายของน้องนะคะ หางของน้อง ว่าเราจะให้น้องเอนไปทางไหน เราสามารถทำให้น้องเอนไปทางนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็คือเราจะทำให้น้องเอนไปตามนี้นั่นเองนะคะ โอเค เมื่อเราวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มทำอย่างแรกเลยนั่นเอง โอเคค่ะ ก็วาดตรงนี้ วาดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้หางน้องเขยื้อน ให้ใหญ่ ใหญ่ไม่เท่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราวาดด้วยมือ โอเค เอาใหม่ ไม่สวย วาดใหม่ เงียบเงียบเงียบซึ่งอันนี้นะคะ เป็น challenge อ่า การวาดตัวละครนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนะคะ เรียกง่ายๆเลยนะคะ แรงบันดาลใจมาจาก challenge ของชาวต่างชาติค่ะ ซึ่ง challenge ของชาวต่างชาติอันนี้นะคะ มัน มันเป็นการประมาณว่าเขาให้เราเนี่ยไปจิ้มสุ่มใช่ไหมคะว่า อ่า เราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้มนุษย์ประเภทไหนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ นะหางเมื่อกี้เราจะวาดเฟรมเป็นเฟรมนะคะ คือให้หางน้องขยับไปทางนี้ แล้วก็ให้กลับมาอยู่ตรงนี้ที่เดิม แล้วก็ให้น้องเอียงมาทางนี้ แต่การวาดเอียงมาทางนี้นะคะ ต้องระวัง ระวังด้านศีรษะของตัวละครเรานิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างเฟรมให้มันวาดเพิ่มนะคะ ความจริงทำได้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็วาดไปเลย แต่อย่าให้มันเอ็นเยอะนะ เดี๋ยวมันจะไม่เนียนแต่เมื่อเราสร้างอย่างนี้แล้วนะคะ เราสามารถวาดทับได้นะคะ อย่างนี้ อึ๊บ อย่างนี้นะคะ ก็วาดหางนี้ไปเลย อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันก็ไอ้นั่นเกิน โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาวาดลบรอยตรงนี้ทิ้ง รอยที่มันบาดกับเขาเนี่ย ลบทิ้งนะคะ บาดกับหน้าอะไรอย่างนี้ ก็ลบทิ้งไปเลย อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้หางของเรามันก็จะมาอยู่ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เรามาลองเล่นดูกันนะคะ อันนี้มันก็เร็วเกิน ขอตั้งค่าความเร็ว ความ เฟรมต่อวีนะคะ เอาสักสอง อย่างนี้มันก็จะไอ้นี่เห็นไหม ก็คือเราจะต้องวาดอันนี้อันให้ครบทุก ทุกส่วนนะคะ รายละเอียดของน้องนะ อันนี้ ปุ๊บ อย่างนี้นะคะ ก็ อย่าลืมวาดรายละเอียดกันนะคะ รายละเอียดเป็นสิ่งสำคัญมากเลยในหาง มันทำให้หางของเราดูสวยงามมากขึ้น ถ้าตรงนี้ขยับเลยเนี่ย มันจะสวยกว่านี้นะคะ แต่เราเอาแค่นี้นะคะ ง่ายๆ สไตล์เรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ